ครับ สวัสดีครับ ชาวราศีธนู หรือว่าลัคนาราศีธนูนะครับ ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนะครับ ใครที่ยังไม่ทราบลัคนานะครับ ก็ สามารถติดต่อผมไปยังเพจหมอดูราหูได้นะครับ ก็จะทำให้ท่าน สามารถทราบลัคนาได้นะครับ ชาวราศีธนูนะครับ เป็นคนธาตุไฟนะครับ สัญลักษณ์ก็เป็นคนถือ คันธนูนะครับ ซึ่งชาวราศีธนูเนี่ยเป็นคนที่มองการไกลนะครับ ยิ่งเป็นคนธาตุไฟด้วยแล้วเนี่ย ก็จะมีเป้าหมายที่ค่อนข้างจะ มั่นคงนะครับ เป็นเป้าหมายที่มีพลังนะครับ ชาวราศีธนูนะครับ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะครับ มีวิสัยทัศน์ในการมองกว้างมองไกลนะครับ มีนิสัยดื้อดึงนะครับ ห้ามอะไรไม่ค่อยฟังนะครับ มีพลังแล้วก็มีความคิดที่เป็นผู้นำนะครับ รักการเดินทางเป็นชีวิตจิตใจนะครับ หากอยู่นิ่งๆนานๆกับที่เนี่ย ชีวิตจะไม่ ชีวิตจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะครับ ไม่ค่อยจะพบกับความเจริญก้าวหน้าสำหรับราศี ธนูนะครับ บางคนอาจจะเป็นการเดินทางในเรื่องของการเปลี่ยนงานบ่อยนะครับ อาจจะไม่ใช่แบบขับรถไปไกลๆซะทีเดียวนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นซะทีเดียวนะครับ อาจจะเปลี่ยนงานบ่อย เปลี่ยนที่อยู่บ่อยอะไรลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็คือราศีธนูนะครับ เป็นนิสัยของราศีธนูนะครับ ต่อมาเนี่ยเรามา ดูเดือนดวงประจำเดือนกันนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ เดือนนี้นะครับมีดาวย้ายอยู่สามดวงด้วยกันนะครับ ก็คือดาวพฤหัสนะครับ เป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์นะครับ ย้ายจากราศีมังกรนะครับ ไปราศีกุมนะครับ ในวันที่ แปด พฤศจิกายนนะครับ ต่อมาก็คือดาวอาทิตย์กับดาวพุธเนี่ยครับ บังเอิญว่าดาวอาทิตย์กับดาวพุธเดือนนี้เนี่ย ย้ายพร้อมกันนะครับ จากราศีตุลนะครับ ไปราศีพิจิก ในวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งดาวทั้งสามดวงเกิดการ เปลี่ยนแปลงเนี่ย ดวงของท่านก็จะเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าดวงของท่านเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหนนะครับ ดีหรือร้ายนะครับ ในเรื่องของการงานนะครับ ในเดือนนี้นะครับ งานหลายๆอย่างของท่านเนี่ยก็จะเดินหน้าเข้าเข้ามามากขึ้นนะครับ มีลูกค้ามากขึ้นนะครับ มีคนติดต่อเข้ามามากขึ้นนะครับ มีโปรเจกต์เข้ามามากขึ้นนะครับ มีโครงการเข้ามามากขึ้น อะไรๆก็เยอะแยะไปหมดนะครับ ช่วงนี้สำหรับการงานของท่านนะครับ รู้สึกว่างานดีนะครับ ช่วงนี้เนี่ยครับ งานดีมากนะครับ ทำให้ชีวิตเนี่ย มันค่อนข้างจะ วางแผนเวลาไม่ค่อยลงตัวนะครับ เพราะว่างานมันเยอะไปนะครับ ต้องระวังนะครับ การจัดการงานที่ไม่ดีนักเนี่ย ก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาที่ตามมาได้นะครับ ซึ่ง ในการวางแผนนี้นะครับ จำเป็นจะต้องมีคนเข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งท่านก็จะได้พบคนที่เข้ามาช่วย ในการทำงานของท่านเพื่อให้งานของท่านเนี่ย เดินหน้าไปได้อย่าง smooth นะครับ ซึ่งก็ การงานถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเดือนนี้นะครับ มีโชคมีลาภเกี่ยวกับการทำงานอยู่นะครับ อันนี้คือครึ่งเดือนแรกนะครับ พอครึ่งเดือนหลังเนี่ยการงานของท่านนะครับ จะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ อย่างที่ท่านไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ งานของท่านเนี่ย จะได้เดินทางมากขึ้นนะครับ ได้เดินทางมากขึ้น ได้พบ เจอผู้คนมากขึ้น ได้ไปในที่ไกลๆมากขึ้นนะครับ เพื่อการทำงานนะครับ ไปในไกลๆในที่นี้อาจจะได้ทำโปรเจกต์ ที่มันดูเหมือนหิน มันดูเหมือนยากนะครับ อาจความหมายคำว่าไกลๆในที่นี้นะครับ อาจจะไม่ใช่งานที่เราคุ้นเคยนะครับ อาจจะเป็นงานที่เราไม่ค่อยได้ทำสักเท่าไหร่ แต่เราก็ต้องทำมันนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าท่านต้องใช้ความคิดนะครับ ทางด้านวิชาการนะครับ มาเข้ามาช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานนะครับ ต่อมาในเรื่องของการเงินเนี่ย เดือนนี้เงินเข้ามาค่อนข้างจะมากนะครับ เงินเข้ามามาก เงินเดินหน้าดีนะครับ เงินดีนะครับ เงินมั่นคงนะครับ เงินที่ คนที่ยืมท่านไปนะครับ ก็จะเอาเงินมาคืนนะครับ เงินที่ตกเบิกก็จะเข้ามาเหมือนกันนะครับ ในเดือนนี้นะครับ อะไรที่เงินที่ค้างค้างคาที่ใครเขารับปากท่านไว้นะครับ ว่าจะเอามาให้จะเอามาคืนนะครับ เดือนนี้ท่านจะได้กลับมาหมดเลยครับ นะครับ อีกทั้งในตัวท่านเองเนี่ยก็ ทำงานไว้ได้ทำงานไว้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ในเดือนเดือนในเดือนก่อนๆที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเดือนนี้ก็ก็จะเป็นเดือนที่เห็นผลนะครับ เห็นเดือนนี้เห็นผล งานที่ทำไว้ก็จะออกดอกออกผลนะครับ เป็นกลับมาในรูปของเงินนะครับ จากที่ท่านเคยช่วยเขาไว้เนี่ย ทำฟรีไปนะครับ เดือนนี้เขาอาจจะจ้างท่านแล้วนะครับ มันก็จะกลับมาเป็นเรื่องในเรื่องคำขอบคุณเป็นเงินแทนนะครับ นะครับ คนเราทำดีไว้นะครับ ไม่เป็นไรครับ สักวันนึงมันมันจะกลับมาในรูปแบบ ไม่ด้วยเงินก็ด้วยความช่วยเหลืออะไรบางอย่างนะครับ จงทำดีกับคนอื่นไว้นะครับ สำหรับความรักนะครับ คนโสดในเดือนนี้เนี่ยก็มีเกณฑ์รักคนมีเจ้าของนะครับ มีเกณฑ์รักคนมีเจ้าของ ฉะนั้นแล้วเนี่ย ดูดีๆนะครับ อย่าเพิ่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อย่าเพิ่งเห็นแค่หน้านะครับ รู้ตาไม่รู้ใจนะ คนเรานะ รู้หน้าไม่รู้ใจนะครับ พิจารณาสืบสักนิดนึงก่อนนะครับ ก่อนจะมอบใจทั้งใจไปให้เขานะครับ นะครับ เดี๋ยวไม่ฉะนั้นแล้วน้ำตามันจะเช็ดหัวเข่าได้นะครับ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่แล้วในเดือนนี้เนี่ยก็ ก็มีเกณฑ์ได้เดินทางพักผ่อนหย่อนใจนะครับ พักผ่อนคลายเครียดนะครับ ไปในสถานที่ต่างๆนะครับ ก็เป็นช่วงที่ดีสำหรับการเดินทางพักผ่อนนะครับ ช่วงนี้ฤดูหนาวก็ มาถึงแล้วนะครับ ก็ก็เป็นการพักผ่อนที่ดีนะครับ แต่ก็ให้ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ สุขภาพก็อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการปวดเอวนะครับ ปวดเอวปวดหลังได้นะครับ จากการทำงาน จากการนั่งนานๆนะครับ ของคน ราศีธนูนะครับ สำหรับ คำพยากรณ์ผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามเพจหมอดูราหูกันด้วยนะครับ ก็ขอบคุณครับ